เรื่องการขอโชคขอลาภขอพรกับสิ่งศักดิ์สิทธิ์กันบ้าง
โอ้โฮไปเลยค่ะ ช่วงนี้ โอ
ขึ้นไปนี่ฮะที่จังหวัดพิจิตรกันหน่อยนะครับ
้ ค่ะโอ้
ขอบอกแบบนี้ครับว่าสถานที่แห่งนี้ครับมีหลวงพ่อศักดิ์สิทธิ์รวมไปถึงพระเครื่องที่ศักดิ์สิทธิ์
โอ้โฮ
พระเครื่ององค์นี้ใครแขวนใครบูชาก็เฮงใครไปขอพรไปกราบไหว้หลวงพ่อที่อยู่ในวัดก็เฮงเหมือนกัน
อา ไปเลยค่ะพี่แบงค์ห้ามพลาด
เฮงเฮงอย่างเดียวเลยครับไปเลยครับไปกันที่วัดทรงธรรมหมู่ที่หนึ่งตำบลทับคล้ออำเภอทับคล้อจังหวัดพิจิตรครับแต่ไปดูประวัติก่อนนะฮะนี่ฮะเราเก็บภาพมุมสูงเมื่อสักครู่ครับวัดแห่งนี้ครับเริ่มก่อตั้งเมื่อปี สองสี่เจ็ดสี่ ครับแล้วก็มีการประกาศตั้งวัดเมื่อปี สองสี่เจ็ดเจ็ด ครับมีเนื้อที่ทั้งหมด สิบห้า ไร่นะครับจุดเด่นของวัดก็คือวิหารสีขาวหลังนี้นะครับที่คุณผู้ชมเห็นตอนนี้นะครับ
อืม ค่ะ
เป็นศิลปกรรมผสมผสานศิลปะทางภาคเหนือตอนล่างและภาคกลางตอนบนครับที่ปัจจุบันเนี่ยหาชมแบบนี้ค่อนข้างยากแล้วนะครับเข้าไปดูภายในวิหารกันหน่อยครับภายในวิหารสีขาวนะครับจะมีพระพุทธรูปเทวประชานาถบพิตรเป็นพระประธานในวิหารหรือว่าที่ชาวบ้านเรียกกันว่าหลวงพ่อดำนะฮะองค์นี้ฮะที่ชาวบ้านกำลังกราบไหว้เนี่ยนะครับ
ค่ะ
ซึ่งหลวงพ่อดำนะครับดวงตาสีขาวมีจุดตาดำเนื้อสำริดเป็นโลหะธาตุเก่าสมัยสุโขทัยครับหน้าตักกว้างห้าศอกครับใครที่เคยมากราบไหว้จะสังเกตว่าเมื่อยืนอยู่ที่ประตูทางเข้าวิหารครับจะมองเห็นจุดสีขาวที่พระนลาฏหรือว่าหน้าผากขององค์พระพุทธรูปแต่เมื่อเข้าไปใกล้ๆเดินเข้าไปใกล้เดินเข้าไปใกล้
อา ค่ะ
จุดสีขาวจะหายไป
อ้าว
อ่ะพออยู่ไกลๆตรง้ประตูเห็นพอเดินเข้าไปใกล้สัมผัสปุ๊บไม่เห็นจุดจุดสีขาวหายไปชาวบ้านบอกแบบนี้ครับเชื่อว่าจุดสีขาวที่เห็นเฉพาะเมื่อยืนอยู่ตรงประตูวิหารนั้นเป็นจุดที่เทวดามาเจิมไว้อ่านะฮะ
โอ อา อืมความเชื่อนะ
เมื่อครั้งสร้างพระพุทธรูปองค์นี้ครับนอกจากนี้ก็ยังมีความเชื่อที่ว่าขออะไรหลวงพ่อดำก็มักจะประสบความสำเร็จนะครับ
ค่ะ
ด้านบันไดหน้าขึ้นหน้าวิหารนี่นะฮะนี่แหละฮะมีพญานาคสองตัวนะครับและพญานาคสองตัวนี้เคยเข้าฝันนะฮะคนที่เลื่อมใสศรัทธาให้โชคให้ลาภมาแล้วโอ้โหเหมือนเป็นพญานาคองค์ดำนะฮะ
อืม โอ้ค่ะ เออ
พร้อมกันนี้ทางวัดครับเตรียมจัดพิธีพุทธาภิเษกวัตถุมงคลเหรียญหลวงพ่อพัดเพื่อเป็นเครื่องรางของขลังนะยึดเหนี่ยวจิตใจซึ่งพุทธคุณของเหรียญหลวงพ่อพัดนะบอกแบบนี้นะครับแคล้วคลาด
ค่ะ อืม
ค้าขายดีนะฮะก็เช่าไปแล้วเฮงเฮงเฮงอะไรประมาณแบบนี้นะครับ
โอ้โฮเฮงเลยเนาะเออ
นอกจากวัตถุมงคลแล้วนะครับภายในวัดยังแบ่งพื้นที่จัดเป็นสวนเฉลิมพระเกียรติมีพันไม้มงคลพันไม้หายากพันไม้ราคาแพงครับบรรยากาศก็ร่มรื่นนะครับใครสะดวกหรือว่าอยากไปทำบุญนะฮะไปได้เลยนะฮะไปกราบหลวงพ่อดำกันครับที่วัดทรงธรรมอำเภอทับคล้อจังหวัดพิจิตรนะฮะโอ้โห
อืม ค่ะ โอ้โฮ ไปลองพิสูจน์จุดขาวกลางหน้าผากว่าจริงหรือเปล่าอืม
อ่า ยืนหน้าประตูวิหารจะเห็นพอเข้าไปใกล้ปรากฏว่า
อา ไม่เห็น เออ ไม่น่าเชื่อนะ อาเรื่องนี้
หรือว่าตอนนั้นเราใส่แว่นตากันแดดป่ะ
ไม่จริงหรอกว่าชาวบ้านเขาบอกแบบนี้
ไม่ใช่นะ
อะคุณผู้ชมต้องลองไปพิสูจน์กันเองนะคะ
เออ ครับ
มาปิด